รู้ไหมครับว่า ครั้งหนึ่งโคคาโคล่าเคยเกือบกลายเป็นเครื่องดื่มสีใส เรื่องมันเริ่มจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนายพลไอเซนฮาวเวอร์อยากให้ทหารโซเวียตที่ชื่นชอบโคคาโคล่าได้ดื่มมันอย่างภูมิใจ แต่ติดตรงที่โซเวียตมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกา เขาเลยติดต่อไปยังโคคาโคล่าให้ทำโคคาโคล่าที่ไม่มีสี เหมือนวอดก้าที่เป็นของรัสเซียเป๊ะ โคคาโคล่าตอบตกลงทันที และมอบหมายให้ทีมงานเร่งพัฒนาน้ำอัดลม White Coke หรือโคคาโคล่าสีขาว สูตรพิเศษนี้ถูกส่งไปยังโซเวียตและกลายเป็นที่นิยมอย่างมาก แต่สุดท้ายโคคาโคล่าสีใสก็ไม่ได้วางขายทั่วไป เพราะมันดูแปลกและไม่น่าดึงดูดพอ คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับสีคาราเมลที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่า นี่แหละครับเรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ โคคาโคล่าเกือบจะกลายเป็นเครื่องดื่มสีใสไปแล้ว เพราะความต้องการของนายพลคนดัง เป็นไงบ้างครับ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ